สวัสดีครับกับสวัสดีคุณลูกค้าแบรนด์ SMARTHOME ทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกแล้วเช่นเคยกับผมช่างอ้วนชวนรู้ และวันนี้นะครับผมจะมาไขข้อสงสัยกับคำถามที่ทางคุณลูกค้าถามมาว่าจุกยางซิลิโคนที่อยู่ในตัวตะแกรงหม้อทอดนั้นมีประโยชน์อย่างไร ครับกับอีกคำถามหนึ่งนะครับที่ทางคุณลูกค้าถามกันเข้ามาว่ายางซิลิโคนนี้มีผลต่ออาหารที่ลูกค้าทานเข้าไปหรือเปล่าผมขอตอบเลยนะครับว่าไม่มีผลต่อแน่นอนครับเพราะว่าจุกยางซิลิโคนตัวนี้นะครับผมจะทนอุณหภูมิความร้อนถึงสามร้อยองศาส่วนตัวหม้อทอดเนี่ยสเปคสูงสุดอุณหภูมิความร้อนจะอยู่ที่สองร้อยองศาเพราะฉะนั้นอุณหภูมิความร้อนที่สองร้อยองศาจะไม่มีผลต่อตัวยางนี้อย่างแน่นอนและตัวจุกยางซิลิโคนตัวนี้ยังช่วยยึดตัวตะแกรงให้ติดอยู่กับตัวหม้อทอดไม่เคลื่อนตัวไปมาด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นคุณลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับว่าอาหารที่คุณลูกค้าได้ทานเข้าไปนั้นปลอดภัยได้อย่างแน่นอนครับผม และนี่คือฟังก์ชันเมนูการทำอาหารของเมนูหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ ครับและนั่นก็เป็นคำตอบที่ผมตอบให้กับทางคุณลูกค้าได้ทราบไปแล้วนะครับผมก่อนจบคลิปกันไปวันนี้นะครับคุณลูกค้าท่านใดที่มีปัญหาที่จะให้ผมไขข้อข้องใจส่งคลิปมาใต้ล่างนี้นะครับผมและผมช่างอ้วนชวนรู้จะมาไขข้อสงสัยให้กับทางคุณลูกค้าได้ทราบครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปเท่านี้สวัสดีครับ